ดอะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ
แล้วกูไม่เข้าใจทำไมกูไม่ลด
กูลดมาจะโลเลยนะ
วันนี้พี่ชีเค้กมาทำงานอยู่ที่ Channel V กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ประชุมสภาถึงเรื่องเรื่องเครียดเรื่องขี้
กูไม่ลดเลย ไม่ทำยังไงก็ไม่ลดจนเครียดเนี่ยเครียด เครียด กูถึงจะบอกมึงว่ากูอยากได้
เรื่องของเรื่องก็คือวันนี้พี่เค้กจะบอกว่าพี่เค้กมีเพื่อน
ต้องต้องต้อง
ไอ
เป็นเพศที่สามเยอะมากแล้วก็
ห้าโลนะ
กูไม่ได้เล่นนะ
เพศที่สาม
มันจะได้ตอบอ่ะ
แต่งี้นะ
เยอะมากแล้วพี่เค้กก็รู้สึกว่าพี่เค้กไม่ได้รังเกียจเพศที่สามเลย
เออนาทีแต่มึงต้องออกกำลังกาย
แล้วก็รู้สึกยินดี
กูออกกูทุกเช้ากูเดิน
ทำไมนาที
ดีใจ
วันละสี่สิบห้านาทีก็ยังดี
ด้วยซ้ำที่ได้เป็นเพื่อนกับพวกเขานะคะถึงว่าใครจะเรียกเพื่อนพี่ว่าตุ๊ดบ้างกระเทยบ้าง
กี่นาทีมึงอ่ะกูขาเป็นหก
หรือจะเป็นเกย์ทอมดี้หรือว่าชะนีลิงข้างบางอะไร
เรื่องกูคงได้แต่ลดความอ้วน
ก็คือพี่โอเคหมดกับทุกเพศ
ก็เมื่อก่อนกูกินยายันฮีตลอด
ทุกวัยเพราะว่า
โยโย่เปล่า
กินมาสองปีใช่
เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้เราแล้วแล้วเรา
แต่ของกูไม่โยโย่มันเป็นมัน
กูก็เลยเครียด
ก็ไม่เคยคิดว่า
เป็นยาที่คนออกกำลังกายแล้วกินกัน
เพศที่สามหรือว่าเขาทำอะไรไม่ดีเป็นคนไม่ดี
กูก็เลยคิดว่ามันจะขึ้นอีกสิบสามโลไหม
เพราะว่าในทุกเพศทุกวัยทุกอะไรก็แล้วแต่มันจะมีคนดีไม่ดีปะปนกันอยู่
เพราะกูลงสิบสามโล ลงสิบโล
ลองปรึกษาคนที่ไปที่ไปซื้อยาไหมว่าแบบเนี่ยตอนนี้หนูเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
หมด นะคะ ฉะนั้นจริงๆ คนที่เป็น เป็นเพศที่สามอ่ะก็จะต้อง
ยันฮีมึงก็เขาก็ขายโยโย่กันทั้งประเทศอ่ะ
พี่ฝากไว้นิดหนึ่งว่าเราจะต้องทำตัวให้มันดี
กู
ทำไม
อย่าให้ใครเขามาด่าเราเพราะว่า
เลยกุ้มมากเลยกูกุ้มมาก
กูว่ามีความรู้สึกว่ามึง
อย่างน้อยๆเขาก็มองเราว่า
หน้าท้องมึงขึ้นมาก
ไม่ดีแล้วใช่ไหม
ใช่กู
เหมือน
ตอน
คือเหมือนเขามองเรา
จะเรียกว่าเหมือนแบบไม่เป็นไม่เป็นที่ถูกต้องของสังคมหรืออะไรก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเราควรจะทำตัวให้ดีคือ
จำไม่ได้ว่าที่ไป ที่กูไปสปีดอะ แล้วมึงบอกว่าท้องแบบเนี่ยแล้วสักพักนึงมึงก็ลงนะ
คืออย่าไปเพิ่มอะไรที่มันทำให้ตัวเองดาวน์ลงไปหรือว่าเป็นการลดเกรดตัวเอง
แล้วมันก็ไม่ขึ้นมาเนี่ยมันมาอีกแล้ว
นั่นแหละดิ
เราควรจะเป็นคนดีเพื่อทำให้เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ย
แล้วขี้ปกติด้วย
อืม
สามารถยอมรับได้
แล้วก็แขนก็ลั่นกูก็
ใช่
ใช้ชีวิตในสังคม
กุ้มใจ
เออ
ต่อไปเหมือนคนปกติสุขได้ถูกปะ
จริงๆกูรู้สึกว่าแขนล่าง
ใช่จริงเพราะว่า
กูก็เลยใส่เสื้อแบบเนี้ยไม่ได้
อืม
จริงๆพี่เคเป็นคนชอบเพศที่สามมากเลยนะเพราะสังเกตดูจากคนรอบตัวก็จะมีแต่แบบอย่างนี้ตลอดแล้วเราก็ใช้
ต้องแบบ อย่างเงี้ย
อืม
ชีวิตอยู่กับเขามีความสุขอ่ะเขาไม่เคยทำร้ายอ่ะ
ได้กัน
ไม่จริงๆเขาเขามีความสามารถสูงนะ
<laughs> ถ้าได้ก็ดี
โลกของเกย์มัน
โอเคนั้นก็ฝากไว้ว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครเป็นเพศไหนเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นคนดีพอ
ใช่ไหม
อย่าไปทำร้ายคนอื่น อย่าไปสร้างความเดือดร้อนคนอื่น โอเคนะ ไปแล้วนะ หานี่กันฮัลโหล
เครียดอ่ะ
เครียด เครียดไหม เครียด เครียด เครียด